สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากช่องใบบุญบัวนะคะ วันนี้พี่บัว เข้าสวนแต่เช้านะคะ เพราะว่าเป็นวันแรกของการเปิดเทอมเนาะ เราก็ตื่นแต่เช้ามากไปส่ง ไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนนะคะ กลับมาก็จะมารีวิวบอนสีให้เพื่อนๆชมนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเอาบอนสีตัวใหม่มารีวิวให้ดู ไม่ใช่ตัวใหม่ แต่เป็นบอนสีตัวเก่านั่นแหละ แต่ว่าเราเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ นี่ อันนั้นเอง ถ้าหลายคนเคยติดตามช่องพี่บัวนะคะ จะเห็นว่าเคยรีวิวบอนสีตัวนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าบอนสีพิษณุโลกนะคะ เป็นบอนสีตับจังหวัด ลูกค้าสนใจเยอะมากนะคะ สอบถามเข้ามาไม่ว่าจะลงในกลุ่มหรือว่าลงในช่อง YouTube นะคะ คนติดตามก็สอบถามเข้ามาเยอะนะคะ แต่ว่าพอเขารู้ว่าเป็นบอนสี พิษณุโลกเก่านะคะ เขาก็ไม่ได้รับนะคะ พิษณุโลกจะมีเก่ากับใหม่นะคะ ถ้าเก่ามันจะเป็นสีสีชมพูนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว อันนี้คือยังไม่กัดสีเต็มที่นะ ถ้ากัดสีเต็มที่เขาจะเป็นสีชมพูทั้งใบนะคะ สวยหวานมากนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพิษณุโลกใหม่เขาจะกัดสีตรงช่วงกลางมันจะลายนะคะ ลายคล้ายๆกับฮกหลงนะคะ คล้ายๆกับตระกูลฮกหลงไปไปทำนองนั้นนะคะ แต่ว่ามันจะไม่เต็มใบเหมือนฮกหลงนะ ที่คนเขาหาก็คือพิษณุโลกใหม่นะคะ พอเจอตัวนี้เข้าไปคนก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากรับนะคะ เพราะว่าหนึ่งราคาก็จะสูงนิดนึง สูงพอๆกับตัวใหม่เลยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเน้นลวดลายเนาะ ถ้าเป็นธรรมดาเขาก็ไม่ค่อยชอบกัน ตัวนี้พี่บัวก็เลยเออออกยาก ออกยากแล้วก็เลย คิดว่าจะเก็บไว้สะสมเองนะคะ ให้เป็น อาจจะเป็นเราคนเดียวก็ได้ที่มีบอนสีพิษณุโลกใหม่ เอ๊ะ พิษณุโลกเก่านะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาสะสมตัวใหม่กันเนาะ เราจะมีตัวนี้เป็นลายเก่านะคะ ก็เลยเปลี่ยนใส่กระถางนะคะ เป็นกระถางดินเผาของคุณยายนะคะ ของคุณแม่นะคะ ที่ปลูกมานานแล้ว เขาบอกว่าบอนสีมันจะชอบกระถางดินเผาเนาะ เพราะว่ามันจะรักษาอุณหภูมิของดิน ข้างในได้นะคะ เนี่ยตอนเปลี่ยนที่แรกนะ จากสี่ใบร่วงไปทีละใบทีละใบ ตอนนี้เริ่มฟื้นตัวนะคะ แตกใบใหม่ออกมาแล้วเป็นสี่ใบ แล้วก็กำลังมีหลอดใหม่อีกหลอดหนึ่งก็จะเป็นหลอดที่ห้านะคะ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าหนาวนะ ก็เป็นช่วงที่บอนสีจะทิ้งใบนะคะเพื่อนๆ วิธีการก็คือเราจะไม่ให้ มันทิ้งใบ แล้วก็จะรองถาดน้ำไว้ข้างล่างนะคะ พี่บัวไม่มีถาดน้ำก็ใช้ขันนะคะ ถ้าเป็นกระถางใหญ่ตัวนี้ก็ใช้ขันนะคะ รองน้ำไว้นิดนึง แล้วก็ใส่ตัวนี้เลยนะคะ เวลารองน้ำมันก็ข้อดีของมันคือเราไม่ต้องรดน้ำเช้าเย็นนะคะ ก็ปล่อยมันไว้เลยนะคะ ไม่ต้องรดน้ำนะ ตอนนี้ก็ นี่ค่ะ ก็เอาบอนสีพิษณุโลกกำลังกัดสีชมพูสวยมาก เชื่อว่าน้อยคนจะมีนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาสะสมตัวใหม่กันเนาะ ตัวเก่านี่ก็เหมือนกับ ถ้าเราไม่เก็บไว้มันอาจจะหายไปเลยก็ได้เนาะ เป็นบอนสีตับจังหวัดตัวเดียวที่มีอยู่ในวิมานไม้ตอนนี้นะคะ ถ้าใครอยากดูก็แวะมาชมได้นะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ขายนะคะ ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ว่าถ้าลูกค้ารับราคาได้ก็ปล่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะเอาน้องไปเข้าตู้อบก่อนนะคะ เพราะว่าอบไว้ใบเขารู้สึกว่าสดชื่นขึ้นมากนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย